มาเด้อจ้า ดูบักฮุงดูมะละกอจ้ะมะละกอลูกโต ต้นนี้บุญสมมา ชำลูกชำต้นเองนะคะ ชำต้นเองปีนี้ปีแรกค่ะ ดกให้งามลูกยาวเหมือนกันอ่ามะละกอบ้านเราค่ะ บุญสมมาชำกิ่งของบ้านเรามา เอาเม็ดมาเพาะค่ะ แต่ว่า อะไรนะคะ พอต้นปีที่แล้วตายแล้วก็เลยเอาต้นนี้มาปลูกเฉยๆค่ะ ลูกใหญ่ยาวเหมือนกันค่ะ ความยาวของลูกมะละกอนะคะ ใกล้ๆสามสิบห้าเซนจิ วันนี้เด็ดจะไปทำส้มตำนะจ๊ะ เด็ดมะละกอมาได้แล้วอยู่ที่ต้นก็ยังมีอยู่นะจ๊ะพามาดูพามาดูจ้า
ตำเสร็จแล้วเด้อจ้ะเด้อมาเด้อกินตำบักหุ่ง นี่ตำใส่ปลาญี่ปุ่นค่ะปลาตัวน้อยๆคือปลาซิวบ้านเรานี่ค่ะอันนี้ตำใส่กุ้งปลาร้าเด้อจ้ากินบักแข้งพร้อมอันนี้ก็ตำใส่กุ้งต้มไข่พร้อมเด้อจ้า กินบ่อันนี้ใส่ปูจ๋าพุ่นเด้อค่ะใส่กระปูอีหลีค่ะขากระปู